ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา แปดนาฬิกา
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ช่วยกันขจัดภัยให้บ้านเมือง
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข